อนุญาตชั่วคราวยานพาหนะ และให้ผู้ขอแลกบัตรบันทึกข้อมูลในสมุดบันทึกบัตรอนุญาตเข้าออกพื้นที่การบิน เสนอเวรอำนวยการบินเพื่อขอแลกบัตรเข้าพื้นที่หวงห้ามและพื้นที่ควบคุม ส่วนนอกเวลาปฏิบัติงานของเวรอำนวยการบิน ให้เสนอหัวหน้ากลุ่มรักษาความปลอดภัยขออนุญาต แลกบัตรคืนเมื่อเสร็จสิ้นการปฏิบัติงานในพื้นที่หวงห้าม หรือสิ้นสุดระยะเวลาของชั่วโมง
ในกรณีบัตรชั่วคราวใช่ไหมที่ 90 วัน มีประวัติการอาชญากรรมมา คือไม่ต้องมีใคร escort แต่สามารถ escort คนอื่นได้ไหม
ไม่ได้ครับ ต้องเป็นบัตรถาวรครับบัตรถาวรชนิดชั่วคราวบัตรขาวเอ้ยชนิดบัตรถาวร
เท่านั้นใช่ไหม
ครับผมเท่านั้น
เป็นบัตรชั่วคราวแล้วทีนี้ของเรามีนโยบายคือบัตรชั่วคราวที่บุคคลที่เอาบัตรเอาใบไอ้บัตรแสดงตัวตนเนี่ยมาแลกกับเราบัตรประชาชนเอ่ยใบขับขี่เอ่ยพาสปอร์ตเอ่ย
เพราะส่วนมากเขา
แต่ทีเนี้ยเราต้องสแกนอ่ะเก็บไว้เป็นไฟล์แล้วทีนี้ก็เป็นไฟล์ใช่ไหมบุคคลที่เข้ามาแลกของทั้ง landside ทั้ง airside นะครับ แล้ว เราก็ต้องมาจัดไฟล์ พอหมดวันแล้วก็มาจัดไฟล์เป็นวันนะครับ เป็นวันแล้วก็เป็นเดือนใช่ไหมจัดโฟลเดอร์เป็นเดือน แล้วก็เป็นวัน1 2 3 4นะครับ ว่ามีใครมาแลกมั่งเป็นแยกโดยแยก airside landside นะครับ และทีนี้มันยังไม่มีใน SOP ยังจะให้กลุ่มเนี่ยไปแก้ไขนะครับ ผมให้ลงอยู่ใน SOP ด้วยเพื่อจะเป็นการเพื่อเราจะชอบธรรมมากยิ่งขึ้น การปฏิบัติงานในตัวนี้เผื่อมีเขาร้องเรียนอะไรมา เราถึงบอกว่าได้ปฏิบัติทีและเป็นป้องกันเราด้วยคือผอได้อนุมัติเราแล้ว ว่าให้ขั้นตอนนี้ ให้เราปฏิบัติตามนี้จริง เพราะว่ามีลายเซ็นผอใช่ไหมเพราะฉะนั้นจะเอาผิดเราไม่ได้ เราปฏิบัติตามคำสั่งผอใช่ไหมเพราะเป็นเอกสารแบบนี้ แล้วก็มีที่มีคนคำถามบอกว่าถ้าเขาร้องเรียนมาแล้วเราจะรับผิดชอบอะไรไหมเราก็จะเอา SOP เนี่ยไปแสดงว่าขั้นตอนตัวนี้ผอได้อนุมัติให้เราเรียบร้อยแล้ว ซึ่งผอต้องเป็นคนรับผิดชอบ เพราะว่ารับผิดชอบขั้นตอนอะไรต่างๆเรียบร้อยแล้ว เราก็เพียงผู้ปฏิบัติใช่ไหมเราไม่ใช่ผู้อนุญาต เราก็จะ
ผล
อาจจะได้รับก็รับน้อย
รับอยู่แต่น้อย
นะครับ
แล้วอย่างนี้เราต้องทำอนุมัติแก้ไขเพิ่มเติมเนื้อหาใน SOP อย่างเงี้ยใช่ไหม
ถ้ามันสาระจำเป็นจริง ๆ มันต้องขออนุมัติ ถ้ามันไม่สาระไม่จำเป็นอย่างของครูที่แก้เป็นคำอะไรแค่เนี้ยก็ไม่ต้องอนุมัติก็ได้ แต่ถ้ามันเป็นสาระจำเป็นอย่างเงี้ยมันเป็นขั้นตอนอะไรที่เพิ่มขึ้นมาใหม่เนี่ยขออนุมัติแก้ไขไปเลยแล้วก็เซ็นแก้ไขทั้งนี้ทั้งนั้นคุยกับหัวหน้าทางกลุ่มอีกที
ครูกำลังเสนอไปอะของครูอะสามเล่ม ตอนแรกอะเป็นแค่ประตูหนึ่งหัวหน้าแกก็เลยบอกว่าต้องทำหนังสืออนุมัติเหมือนปีที่แล้วที่เราทำ
อ๋อ